พื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลมทรงกลม มันจะจำยากมากจะมีสีมี R เกี่ยวข้องแต่เพลงนี้กูจำติดสมองเลย ครับ สี่พายอากำลังสามแล้วหารด้วยสามสูตรนี้สูตร หัวเราะทำไม หัวเราะทำไมอ่ะร้องอะไรมึงนี่ สี่พายอากำลังสามแล้วหารด้วยสามสูตรนี้สูตรอะไร ก็ปริมาตรรูปทรงกลมไง แล้วสี่พายอากำลังสองสูตรอะไรตอบได้ตอบได้พื้นที่ผิวทรงกลม สี่พายอากำลังสามแล้วหารด้วยสามสูตรนี้สูตรอะไร ก็ปริมาตรรูปทรงกลมไง แล้วสี่พายอากำลังสองสูตรอะไรตอบได้ตอบได้พื้นที่ผิวทรงกลม สี่พายสี่พายสี่